วันนี้มาแนะนำการเลือกใช้ทุ่นและตะกร้อซิ่งว่ามีขนาดอย่างไรที่จะใช้ในการแข่งขันตกปลา โดยเทคนิคการใช้ทุ่นลอย มาดูวิธีการมัดสต็อปเปอร์ ของผมมัดยังไง ไม่ให้เลื่อน สวัสดีครับ อ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับ ช่องของผมนะครับ แนะนำเคล็ดลับเทคนิค การแก้ไขปัญหาหน้างาน การแข่งขันตกปลาสวายนะครับ เพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขันแต่ละแมตช์ให้ได้นะครับ มาเข้าไปคุยกันที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับนะอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่ เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคเคล็ดลับดีๆก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการเลือกใช้ ทุ่นกับตะกร้อซิ่ง ให้เหมาะสมนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้ ขนาดตะกร้อที่มีน้ำหนักเท่าไหร่ จะเหมาะสมกับทุ่นขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ การตกแบบทุ่นลอยนั้น สิ่งสำคัญที่เราจะต้องเลือกใช้ก็คือ ขนาดของทุ่นและ ตะกร้อ ซึ่งจะมีขนาดเท่าไหร่ เราจะต้องเลือกใช้งานให้เหมาะสม เพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพ ในการใช้งาน เรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะกร้อที่มีตะกั่วถ่วงข้างในขนาด สิบ กรัมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตะกร้อที่มีตะกั่วข้างในถ่วงอยู่ขนาด ห้า กรัมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะกร้อที่มีตะกั่วถ่วงข้างในอยู่ขนาด สอง กรัมนะครับ ก็ทุ่นก็จะขนาดรองลงมานะครับ เราก็จะเลือกทุ่นให้เหมาะสมนะครับ เพราะว่าเวลาในการแข่งขันเรา ตกทุ่นลอยนะครับ เวลาปลาเข้าฝูงมานะครับ มันก็ จะเตะทุ่นนะครับ ทุ่นเราก็จะขยับเลื่อนไปไปมาๆนะครับ ก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมนะครับ ตัวสุดท้ายนี้นะครับ จะเป็นตะกร้อขนาดเบาเลยนะครับ จะไม่มีตะกั่วถ่วงอยู่ข้างใน เพราะว่าเราจะใช้งานแบบว่าปลาที่มันกินยากนะครับ แล้วก็ใช้ตะกร้อเบาๆนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการเลือกใช้เหยื่อ ที่ มีน้ำหนักที่เหมาะสมกับขนาดของทุ่นและตะกร้อนะครับ เพราะว่าในการแข่งขันเราตีเหยื่อเข้าไปในฝูงปลานะครับ ทุ่นเราตั้งขึ้นนะครับ เวลาปลาเข้าฝูงเยอะ ปลาก็จะ ตีทุ่นนะครับ ทุ่นของเราจะขยับไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็จะต้องเลือกใช้ขนาดของทุ่นที่มันเหมาะสมนะครับ จะไม่ให้เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ หากเราใช้ทุ่นที่มีขนาดใหญ่เกินนะครับ เวลาปลาดันฝูงเข้ามานะครับ ทุ่นของเราก็เลื่อนออกจากฝูงเร็วนะครับ ทำให้โอกาสที่เราจะได้ปลาก็ลดลงนะครับ ในตรงกันข้ามกันนะครับ หากเราเลือกใช้ทุ่นที่มีขนาดพอดีนะครับ ปลาก็จะ ฉวยเหยื่อของเราได้นะครับ หัวใจหลักของการตกปลาทุ่นลอยนะครับ ก็จะมีการ มัด stopper นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะครับว่า ในการใช้งาน stopper นะครับ จะต้อง มีระดับที่ แน่นอนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเลื่อนนะครับ หาก stopper เราเลื่อน จะทำให้เรา ไม่ได้ปลานะครับ เพราะว่าระดับที่เราใช้เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ในส่วนของ stopper นั้นก็มีแบบสำเร็จรูปที่ทำมาขายนะครับ ส่วนตัวผมเองไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันชอบเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ผมจะมีวิธีการ มัดนะครับ โดยใช้เอ็นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเลื่อนนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการมัด stopper ให้ดูนะครับ ผมก็จะเลือกใช้สายเอ็น ขนาดเล็กที่มีสีเดียวกันนะครับ เข้ามามัดนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ เราจะใช้ สายเอ็นเบอร์เล็กนะครับ ทาบเข้ากับสาย main หลักนะครับ แล้วก็เราจะทำเป็นห่วงนะครับ มาดูกันนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะทำเป็นห่วงนะครับ แล้วจะเอามาพันเข้าที่ห่วงประมาณสี่รอบนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อครบแล้วนะครับ แล้วก็จัดการลูดเลยนะครับ ลูดหัวลูดท้ายนะครับ เราก็จะได้เป็นปมออกมานะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูชัดๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะการดึงห่วงให้แน่นเลยนะครับ เพราะว่าเงื่อนนี้นะครับ เวลามัดเสร็จนะครับ จะไม่ค่อยเลื่อนนะครับ ก็จะได้เงื่อนที่แน่นนะครับ ระดับที่เราล็อกไว้ก็จะอยู่คงที่นะครับ หลังจากนี้ก็ตัด ให้สวยงามนะครับ เราก็จัดการตัดนะครับ ให้มันชิดๆนะครับ ไม่ให้มันยื่นออกมามากนะครับ เพราะว่าเวลาเราตีมันจะสะดุดปลายไกด์นะครับ เมื่อได้มานะครับเงื่อนนี้นะครับก็จะเป็นปมเล็กๆนะครับ จะทำให้ stopper ของเรานะครับ ไม่เลื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมามัด อีกแบบนะครับให้ดูนะครับจะทำเป็นเชือกเส้นใหญ่ๆนะครับเพื่อให้เห็นกันชัดเจนนะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้เชือกนะครับ มาแทนสายเอ็นนะครับแล้วก็ทาบเข้าไปในสายเมนนะครับ ทำเป็นห่วงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ เอาลอดในห่วงนะครับพันในห่วงประมาณสี่รอบนะครับ หลังจากนั้น เราก็ดึงนะครับลูดเลยนะครับก็จะได้ ออกมาเป็นปมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จากการดึงให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เรามาตัดแต่งนะครับเพื่อ ไม่ให้ มีขอบที่ยื่นออกยาวมากเกินไปนะครับ ก็จะได้ stopper ที่ไม่เลื่อนนะครับสาเหตุที่ผมเลือกใช้ stopper เป็นสีเดียวกันก็คือ หนึ่ง เพื่อไม่ให้นักกีฬาคนอื่นสังเกตเห็น stopper ของเรานะครับ สอง stopper ตัวนี้จะไม่เลื่อนนะครับจะให้ระดับที่แน่นอนนะครับ ก็จะแน่นมากนะครับเงื่อนนี้นะครับ ทำให้เรามีโอกาสได้ปลาตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับทดลองนำไปลองใช้กันได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการแข่งขันตกทุ่นลอยนะครับเพราะว่าผมลองมาแล้วนะครับใช้ได้ผลตลอดนะครับ ส่วนมากผมจะใช้ วิธีการมัดแบบนี้นะครับก็จะไม่ค่อยใช้ของที่เป็น ของสำเร็จรูปเท่าไหร่นะครับ หากว่าเป็นระดับที่ตื้นๆนะครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็น ล็อกระดับตายตัวเลยนะครับคือมัดติดกับลูกหมุนไปเลยนะครับ ก็จะได้ระดับที่แน่นอนนะครับไม่มีคลาดเคลื่อนนะครับทำให้เราจั่วปลาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะมาประกอบชุดสายหน้าในการตกทุ่นลอยนะครับ แล้วก็จะใช้ stopper ตัวที่ผมมัดอยู่นะครับให้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ จะมาดูกันเลยนะครับ ผมจะใส่ลูกปัดจิ๋วนะครับเบอร์เล็กสุดเลยนะครับเพื่อไม่ให้ มันเลื่อนออกจาก stopper นะครับ หากเราใช้ลูกปัดตัวนี้นะครับร้อยเข้าไปในรูนะครับก็จะไปติดตรง stopper พอดีนะครับจะไม่มีทางเลื่อนออกไปได้นะครับ ซึ่งในการแข่งขันจริงนะครับผมจะใช้วิธีนี้นะครับเพื่อที่จะให้ระดับ อยู่ที่เดิมตลอดเวลานะครับยังไงนะครับก็สามารถเข้าไปดู การตกทุ่นลอยนะครับ ผมฝากลิงก์มาด้านบนนะครับก็นำมาประยุกต์ใช้นะครับ ในการแข่งขันนะครับ มาดูกันต่อเลยครับ ผมจะใช้สายเมน ร้อยลงไปในทุ่นตัวนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันพันกับตะกร้อนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะเลือกใช้ ลูกปัดนะครับ เพิ่มลงไปตรงท้ายก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไม่เลือกใช้ก็ได้นะครับ ก็จะต่อ สายเมนนะครับ เข้ากับตะกร้อซิ่งเลยนะครับ เราก็จะเลือกตะกร้อ กับทุ่นนะครับ ที่มีขนาดพอดีกันนะครับ โดยปัจจัยหลักก็คือจะมีขนมปังนะครับ เข้ามาเป็นส่วนร่วมนะครับ เราก็ต้องทำการชั่งทุ่นนะครับ ว่าทุ่นและตะกร้อของเรากับขนมปังนะครับ จะรับน้ำหนักกันได้หรือไม่นะครับ ยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับ ไว้ไปทดลองดูนะครับ ว่าวิธีที่ผมแนะนำจะสามารถนำไปใช้งานได้ จริงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หลังจากนี้เราก็มาประกอบ สายหน้าเข้ากับตะกร้อซิ่งเลยนะครับ ก็จะมัดเงื่อนตามที่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับ นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวก็จะเป็นตัวอย่าง stopper นะครับ ผมจะลองรูดให้ดูนะครับ ก็ตัดแต่งสายให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ผมใส่ลูกปัดเล็กนะครับ เพื่อ จะทำให้ stopper นะครับ ไม่หลุดออกนะครับ ก็จะลง stopper แน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้ระดับที่ ไม่มีทางเลื่อนนะครับ ก็ฝากทดลองกันนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ได้ผลยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมด หรือว่าเราจะเข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook น้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่ เข้ามาคุยกันนะครับ อยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหน สอนเทคนิคแนะนำเคล็ดลับเกี่ยวกับอะไร ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม คอมเมนต์ฟรีไม่เสียตังค์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องฝากเคล็ดลับเทคนิคดีๆนำไปทดลองใช้กันนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวรอดในการแข่งขันได้นะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ